ไงปวดเช็คสต็อกเองเหรอแพมเพิร์สหมดแพมเพิร์สหมดตะกร้าใช่ไหม ใช่ไหมงุนงิด งุนงิดเหรอแพมเพิร์สหมดเหรอลูก ฮะ อ๋อแพมเพิร์สหมดเดี๋ยวป๊าป๊าเติมให้ ไหน มาถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเติมเดี๋ยวป๊าป๊าเติมให้ หืมแพมเพิร์สหมดแพมเพิร์สหนูหมด ใช่ไหมแพมเพิร์สหมดหมดตะกร้า <laughs> หมดตะกร้าก็ไม่พอใจอะครับ หืม เดี๋ยวเติมให้ครับเดี๋ยวเติมให้ เดี๋ยวเติมเพื่อนเพื่อนให้ <laughs> ครับเดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวเติมให้ อ่ะบีบตะกร้าเดี๋ยวป๊าป๊าเติมให้เดี๋ยวป๊าป๊าเติมให้ แค่นี้ไม่พอใจเลยอารมณ์ร้อนจริงๆวัยรุ่นใจร้อนเหรอครับ <laughs> จ้าจ้าจ้า โอเคไม่ต้องตีเดี๋ยวเติมให้ก่อนครับ